เอาละครับผมวันนี้ก็อยู่เกม ROV นะครับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Grakk นะครับผม ในโหมดแค่ธรรมดานะ น่าจะออกเป็นล้างนะครับผม
The hunger is real. No one can stop me! Nom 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 nom.
เอาไอ้เหี้ยมันวะ ข้าวจัดข้าวจัดข้าวจัดสัตว์ เจอต่อกู
An ally has been defeated.
เจ็บนั่นแหละเจ็บนั่นแหละ เจ็บนั่นแหละ
Finger licking good.
ตาย
You have defeated an enemy.
ตายตายหาหมดอ่ะ
An enemy has been defeated.
สลิมไม่ตายเหรอเอ้ยอันเตะไม่ตายว่ะ น่าจะฟิกออกนะ
Get in my belly.
น่าจะฟิกออกนะจังหวะนี้ แบบกูไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
An ally has been defeated.
มูลาดทำบนว่ะ
The hunger is real.
โดน โดน เออ เชี่ยตายแล้ว
You have been defeated.
ดูป่าแล้วครับ แม่งโคตรใจเย็น เขาดิเขาดิ เออ
An enemy has been defeated.
ตาย สัตว์เอ้ย
Jamban ijo chona vona.
An ally has been defeated.
โอ้โหไหลสัตว์
Enemy double kill.
An enemy has been defeated.
ไม่มีดึงว่ะโอ้
An ally has been defeated.
Nom nom nom.
อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหเมดมันเร็วจังวะ
Ultimate.
ที่มันลำอย่างโง่เลยฮะเต้ ลำโคตรโง่อะ โอ้ทีมกู เนี่ยพอเลย ตายเองงั้นอ่ะอ๋อละมูลัดอย่างโง่เลยครับ
Jamban Ijochona Vona.
มีคนแข่งอะไรวะ ให้ดูดเลือดฟรี ไอ้เหี้ยทอนเรานี่หลายจังหวะนะไอ้สัตว์เอาบวกแม่งตีมังกรไอ้เหี้ย
Time to
เราเคลียร์เวฟก่อน
Enemy onslaught.
แล้วสลิมเราโอ้โหไอ้เหี้ยพวกมึงแม่ง สุดจริงว่ะ ดีนะกูไม่กดแหลงอ่ะ ดีนะกูไม่กดแหลงอ่ะกูบอกเลย ผมจะกดไอรีมาแล้วเว้ย ไม่มีใครเล่นลมสักตัว โห ล้างไอ้สัตว์เลย เอ้า
An ally has been defeated.
โอ้ไหวกันปะเนี่ยพวกมึง
Finger licking good.
ไม่ได้วามนะแต่ยืนนิ่ง
Get over here!
Your tower has been destroyed.
เน็ตกากว่ะอ้างนู่นอ้างนี่ไอ้เหี้ย
This is not your place!
มึงไม่พร้อมก็อย่าเล่นไอ้ควาย
An enemy has been defeated.
แม่งดักเก่งมาก เงินแม่งก็นำอีก
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป่าเราก็ผิดที่ผิดเวลาตลอด ก็
Enemy double kill. Enemy triple kill. Shut down. Enemy onslaught.
เอาฟอร์เรนลมต้องโดนฟอร์เรนออฟนะ ไอรีมันเล่นลมไม่ได้อะ ลากออก
The hunger is real.
ตีป้อมดิเดี๋ยวกูดูให้ ไปตีนกทำไมวะ
Time to feed.
ดูเลยกูดูให้ ถอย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  ถอย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
วายห้าวดีนัก กลับบ้านไปมึงอะ มีแต่ตายกับตายไอ้เหี้ยมากูแบ่ง damage ให้อะ มาไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
มาไอ้เหี้ย เป็นอะไรหนักหนาวะ
An enemy has been defeated.
จะอัพปะวะ ไม่โอเค เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเออเป็นไรอ่ะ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 โอ้ไม่ตาย ทำบุญวัดไหนวะ
An enemy has been defeated.
มานี่ดีมานี่ดี อะไรนักหนาอะไรนักหนาฮะ อะไรนักหนาฮะ
Finger licking good.
ให้แก๊กแบกอีกแล้วนะพวกมึงนี่ ได้แต่คีบแบบมึงอะ เฮ้ยไม่โดนส ป้อมเราเริ่มกลับมาละ
Ultimate! Your team has destroyed a tower.
มานี่มานี่
An enemy has been defeated.
อ้าวชิบหายมูลาด เล่นอย่าง
The hunger is real.
มานี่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  อะไรดูดใครมึงดูดใครเอาโดนดูดดิพุ่งมาก็โดนดูดดิ โง่ชิบหาย โง่ชิบหายบินลงตกโดนกูไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
เหี้ยบัตเตอร์ไฟไหล สวย ไม่โอ้โห
Double kill.
เออ carry damage กู damage damage ต้องให้กูแบกไอ้สัตว์
Enemy double kill.
เอาให้ครับยับหน้า
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
อุ้ยโอ้โหดอกเดียวแตกครับ เลือดมันเหลือประมาณ
Bloodbath.
1/4 เราซอยป้อม
Your team has destroyed a tower.
กลาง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  ไอ้เหี้ยซาต้าเกิดแล้ว
Dominating.
มูลาดแม่งก็ไก่ชิบหายเลย โอ้เมื่อกี้ฮายาอย่างโง่เลยนะคือแบบ stat เรายังไม่มีอะไรมัน ulti ใส่เราเฉยอะ โคตรโง่ไอ้เหี้ยเกินอะ เหมือนคนเล่นไม่เป็นอะ
Get in my belly!
เดี๋ยวเราโซนกลางก่อนนะ บัตเตอร์ไฟลงล่างเมื่อกี้
Time to feed.
ออกเป็นใคร
Get over here! Finger licking good.
เปิดแล้วนะคือเราเปิดดาร์กแล้ว เราไปโซนให้เพื่อนเรา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยของมันทับกันไม่ใช่หรอวะชิวลอสกับอันนี้ ออกเป็นเกาะทองแล้ว เอาห้าวอีกแล้ว ห้าวอีกแล้ว ห้าวอีกแล้ว
Defeated an enemy.
โดนโอ้ย
Enemy has been defeated. Legendary.
My lips and my belly.
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
Enemy has been defeated.
โอ้โหต้องให้กูแบก
An ally has been defeated.
นะ ก็เก๊กมันก็เล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันปรับมาใหม่ไง มันคือดึงไวขึ้นนะ delay การดึงอะไวขึ้น แต่ว่าระยะของการดึงอะสั้นลง part ต่อไปเป็นฟอร์เรนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆว่ามันมีตัวอะไรมาใหม่บ้าง แต่ต้นคลิปเหมือนผมจะไม่ได้บอกนะมันปรับอะไรบ้างเก๊กอะ เอาง่ายๆคือ skill 2อะมันคือดึงเร็วขึ้นคือระยะ delay มันสั้นลง น้อยลง delay น้อยแล้วก็ระยะ hook อะน้อย ระยะ hook ของแก๊กอะสั้นลง ประมาณนั้นสำหรับแก๊กนะโอเคคลิปวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอส้นตีนครับผม